สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขนมให้ของเล่นโบราณ อี พี สามนะผม มีแค่สองอย่างนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกครับก็คือ ลูกข่างครับผม ลูกข่าง ลูกข่างหรือเบเบดเป็นของโบราณนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวแกะนี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้
มันตรงกลาง
นี่ข้างในเป็นยังไงบ้าง
ยังไงก็ของแพงกว่า มึงดูเลยแค่ตรงไม่มีคนกับ
ข้างในเป็นอย่างนี้ครับผม
ในกรุงเทพคนเยอะอันไหนมากกว่าแพงกว่าที่แค่
เดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไง
จับง่ายๆก็พอ
เอา
เขาก็ถึงบอกไม่ให้แออัดไง
เล่นยังไงเนี่ย
นี่อยู่นู่นแออัดที่ไหนที่ที่จะโล่งเลยไม่มีอะไรเลย
โอเค อย่างนี้ครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป เบเบดนะครับผม เป็นยังไง เอาใส่ไง อ๋อใส่ยาก ไม่เคยเล่นด้วย
แต่พี่บอยถามเขาแล้วพี่บอยบอกพระอันนี้ เป็นไม่ใช่ผง
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับผม
เรียกว่าเป็นโลหะ
แต่เดี๋ยวผมหาก่อนน่าจะใกล้เจอแล้วครับผม
เขาบอกไปทำความสะอาด เขาบอกไปทำ
อย่างนี้ไม่ใช่
ไม่มันแค่ไปเกาะดำๆเฉยๆเหมือนเป็นตะไคร่อ่ะ
เอ้า ยังไงอะ ผมไม่เคยเล่นนะครับผม
เขาจะมีเครื่องล้างของเขา
เอ้า ใส่ตรงไหนอะ
ปกติก็เป็นเกล็ดๆเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเขาบอกพ่นทรายอ่ะเขาบอกทำความสะอาดแล้วมันก็มีวิธีของมันนั่นแหละมันดูก็ต้องรู้ ถ้าลอกเขาก็ต้องบอกก่อนแหละ
แป๊บนึง
เขาบอกไปล้างตรงบิ๊กซีตรงบ้านเราตรงเนี้ยเขาบอกพี่นุ้ยก็ไปซื้อทองร้านเนี้ยแหละ บิ๊กซีที่เราไปซื้อกุ้ง ตรงตัดเพชรเนี่ย
มันไม่ค่อยได้มันไม่ได้ครับผม
ตัดเพชร
ไม่รู้ใส่ไง มันเป็นของโบราณนะครับผม
เออ ซื้อทองมาแล้ว
ต่อไปมาดูอย่างที่สองครับ ก็คือ
แต่ละ
เป็น ไอเดียคล้ายๆกับว่าเป็นแบบว่า
แต่ไม่รู้สร้อยเขาไปซื้อที่
เป็นพวก ของทำอาหารนะผม มีปิ่นโต มีหม้อ มีอะไรพวกนี้นะครับผม
ซื้อเยาวราช
เดี๋ยวแกะดูกันเลย
เขาอยู่เขาอยู่ต่างนะเอางี้
โอเค แกะได้แล้ว ข้างในเป็นยังไง
เป็นร้านทั่วไป
มีอะไรบ้างเนี่ย มีปิ่นโตเนี่ยปิ่นโต
แต่ถ้าเยาวราชแพงต้องเข้าไปในเมือง
มี ถ้วย มีถาด
โต๊ะกะมั่ง
ถาดนี่ครับถาด
มันต้องเข้าในเมือง
มีหม้อต้ม มีเขียงครับผม มี
เวลาเวลา
แล้วก็มีนะมีมีดอีกนะครับผมเนี่ยแป๊บนึงเอามีดออกก่อน
สองก็มึงขออ่ะ
เนี่ยครับผมมีด
มาจากเยาวราชยังไงราคามันดีกว่า
ก็เล่นอย่างเงี้ยครับผม
ดีกว่าไม่เท่าไหร่
นี่
มึงมึงซื้อแพงกว่ามึงก็ขายได้แพงกว่ามึงซื้อถูกกว่า
แต่ นี่มันไม่ให้ช้อนมาครับผมมัน
ก็ราคา
มันให้มาแค่นี้ครับผม มันไม่ได้ให้ช้อนมา ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ